ทีนี้ข้อมูลจากการสืบสวนของหน่วยงานด้านการปราบปรามยาเสพติดเนี่ยพบว่ายาเสพติดที่ส่งมาภาคใต้เกือบทั้งหมดนะครับมีแหล่งผลิตอยู่ในจุดที่เรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำในประเทศเมียนมาครับมีข้อมูลว่าตอนนี้กลุ่มต่างๆเองก็กำลังเร่งผลิตเพิ่มหลายเท่าตัวเพื่อที่จะหาเงินไปซื้ออาวุธแล้วก็เลี้ยงชีพหลังจากที่เกิดความขัดแย้งระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์กับรัฐบาลทหารเมียนมาซึ่งสิ่งที่มันตามมาก็คือเหตุอาชญากรรมแล้วก็เยาวชนที่เริ่มทิ้งการเรียนกันแล้วครับ
ปัญหายาเมากำแต่เหมือนนังว่ามือเหลียวในมันนึงแค่หนามากขนาดเนาะ เหมือนนังกูปอกนั่นได้มันป้ออันนั้นก็หึกมือ
ชาวรัฐฉานบอกถึงปัญหายาเสพติดในพื้นที่ ว่ามีความรุนแรงมากขึ้นทุกวัน ชาวบ้านหันไปเสพยาเสพติด จากนั้นจะหันเป็นขโมยของ จนชาวบ้านไม่กล้าออกจากบ้าน เพราะกลัวจะมีการทำร้าย และคนรุ่นใหม่ติดยาเสพติด เริ่มไม่สนใจการศึกษา อาจทำให้ประเทศเริ่มตกต่ำลงเรื่อยๆ
ค่ะ ปัญหายาเมากำแต่ก็เลยว่าเป็นอันปัญหาลงในเมืองมันอันใหญ่เด้ๆค่ะเนาะพี่เนาะอำจะว่าเมือง ทีมฮอมก้อยเพราะว่าเตว่าซื่อๆในเมืองใต้เฮาในเลยว่า
เช่นเดียวกับชาวรัฐฉานอีกคน บอกว่าน่าจะมีปัญหามากที่สุดในเมียนมา คือคนรุ่นหนุ่มสาวไม่มีความสามัคคีเหมือนเดิม ส่วนใหญ่หันไปเสพยาเสพติด จึงอยากให้ผู้ใหญ่บ้านของเมืองนี้ เข้ามาแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วน
ยาซ้ำยาเปลี่ยนจากนั้นกำนำกินเหล้าเองเมา
ยาเสพติดจำนวนมากในรัฐฉาน และยาเสพติดที่ประเทศไทยยึดได้บ่อยครั้ง หน่วยงานปราบปรามยาเสพติดระหว่างประเทศระบุว่า ผลิตโดยกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธ 3 กลุ่ม ทางตอนบนของรัฐฉาน พวกเขาต้องการเงินไปซื้ออาวุธ และเป็นกองทุน หลังประเมินแล้วว่าการเมืองเมียนมาอาจจะต้องเปลี่ยนแปลง และสถานภาพของกลุ่มของพวกเขาถูกกำจัดตามไปด้วย 6 เดือนที่ผ่านมาทหารกองทัพภาคที่ 3 ได้ปะทะกับคาราวานยาเสพติดบ่อยครั้ง กลุ่มค้ายาเสพติดเสียชีวิต 48 คน จับได้ 380 คน ยึดยาบ้าได้ 65 ล้านเม็ด เฮโรอีน 12 กิโลกรัม ยาไอซ์ 120 กิโลกรัม และจากแหล่งข่าวพบว่ามียาเสพติดที่เตรียมเข้าไทยอีกจำนวนมาก สิ่งที่เกิดขึ้นบ่งบอกว่าประเทศไทยนอกจากทุ่มให้การปราบปรามยาเสพติดชายแดน และต้องเร่งแก้ไขปัญหาพื้นฐานเชิงโครงสร้าง รวมทั้งสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนชายแดนด้วย
ในกฎหมายใหม่เนี่ย เน้นการวางนโยบายที่สมดุล ก็คือเน้นการลดทอนความเป็นอาญานะครับของผู้ค้ารายย่อยของผู้เสพลง ไม่ต้องเอาไปเข้าคุก แต่ว่าเอามาเข้าในระบบดูแลกันนะทั้งปัญหาสุขภาพและปัญหาสังคม เน้นการพัฒนา ให้ชุมชนเป็นศูนย์กลางในการเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด
คงต้องหันกลับมาสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านบริเวณแนวชายแดน นะครับให้มากยิ่งขึ้น เพราะผมคิดว่าพอในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกลุ่มขบวนการขนนะครับหรือแม้กระทั่งว่าการใช้แรงงานในการขนยาเสพติดที่เราเรียกว่ากองทัพมดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้หมู่บ้านคู่ขนานบริเวณแนวชายแดนนะครับระหว่างฝั่งไทยเองหรือว่าฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะกลุ่มหมู่บ้านของกลุ่มชาติพันธุ์เองเนี่ยอาจจะเป็นเป้าหมายหลักพื้นที่หนึ่งที่ทางการไทยเองจะต้องให้ความสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
ปัจจุบันยาเสพติด โรงงานผลิตยาเสพติดในรัฐฉานมี 13 โรง แต่เริ่มปรับเปลี่ยนเป็นโรงงานที่เคลื่อนย้ายได้ง่าย และยาเสพติดที่ผลิตได้ จะถูกส่งออกไป 4 ช่องทาง คือเมืองลุยลี่ประเทศจีน ลำเลียงลงใต้ไปอ่าวเบงกอล ลงเรือสินค้าปลายทางคือประเทศสิงคโปร์ ยุโรป อเมริกา และออสเตรเลีย ประเทศลาว ทางเดินเรือแม่น้ำโขง ขึ้นฝั่งตลอดเส้นทางของเมืองต้นผึ้ง แล้วอ้อมเข้าภาคอีสานของไทย และ 4 จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ และจังหวัดเชียงรายตามเส้นทางธรรมชาติ 17 ช่องทาง โดยยาส่วนนี้จะส่งขายกับเอเย่นในประเทศไทยและมาเลเซีย รวมทั้งลงเรือสินค้า ส่งต่อไปยังยุโรปและอเมริกา